วยแขวนคนนี้หน่อยได้ไหมครับพี่คนเสื้อขาวที่มาชุมนุมอยู่ที่บ้านหนองจานคนนี้นะครับเขาเคยเป็นคนทำงานในโรงพยาบาลรัฐในประเทศไทยชื่อว่ายอดนะฮะพี่ตูนช่วยแขวนหน่อยได้ไหมอ่ะผมแขวนให้แล้วนะคนนี้นะก็มีรายงานนะครับว่าเอ่อคนไทยนะครับใจดีกับเขามากๆครับคนในโรงพยาบาลทุกคนทำตัวดีกับเขาหมดแต่ว่าก็ดูครับสุดท้ายคนชื่อยอดก็กลายเป็นคนเนรคุณอีกแล้ว
มึงจะทำไมกับชีวิตกูวะ អញដឹងថាពីមុនអញធ្លាប់ទៅនៅថៃ អញមិនដែលភ្លេចទេថាអញធ្លាប់ទៅនៅថៃនោះ กูรู้ว่าเมื่อก่อนกูเคยไปอยู่เมืองไทย กูไม่เคยลืมหรอก ไม่ว่ากูไปอยู่เมืองไทยสิบปียี่สิบปี กูก็ยังเป็นคนกัมพูชาเหมือนเดิมเว้ย กูก็เป็นสัญชาติกัมพูชาเหมือนเดิมเว้ย พวกมึงจะให้กูลืมสัญชาติตัวเองได้ยังไง มึงลองพูดดิ
เน่พูดที่หล่อเลยอ่ะเป็นไงน่ะนายยอดเออใช่ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเคยไปอยู่เมืองไทยมาสิบยี่สิบปี แต่ก็เป็นคนกัมพูชา สัญชาติกัมพูชา กูไม่ได้มีปัญหาที่มึงเป็นคนกัมพูชา แต่กูมีปัญหากับมึงที่มึงเป็นเขมรเนรคุณอีปวกเข้าใจปะเนี่ย เออ มึงไปประท้วงยอกยอกยอกไอ้บ้านหนองจองหนองจานนะเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าว่านั่นน่ะคือพื้นที่ของประเทศไทย แล้วบ้านกูให้บ้านมึงเข้ามาอยู่อาศัย เข้ามาหนีร้อนมาพึ่งเย็น พระราชินีบ้านกูไปช่วยเหลือบ้านมึงต่างๆ นานาเยอะ เยอะแยะไปหมด เออมึงจะอะไรอีกที่กูพูดหมายถึงมึงเนรคุณ กูไม่ได้มีปัญหากับมึงเรื่องอื่นเข้าใจเปล่า นั่นน่ะคือพื้นที่ของประเทศไทยแล้วมึงจะมาขโมยไปของบ้านมึงเองได้ยังไงไอ้ขี้ขโมย แล้วไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นคนดีคนหล่อแบบเออฉันเป็นคนดีฉันเป็นเขมรคนดี คนไทยกรุณาเข้าใจฉันหน่อย ขอดูตัวตนหน่อย
เฮีย พวกมึงอะมันโจรต่อสันดานไอ้ควาย มึงเอาไปเลยไอ้เฮีย พวกมึงอะทำลายประชาชนกัมพูชาที่เขาสู้มึงไม่ได้ไอ้เฮีย ไอ้สันดานมาไอ้ควายมาไอ้ควาย อะคุกบ้านแก เนี่ยเนี่ยตา พวกนี่พวกมึงอะมันสันดานสันดานโจรทั้งนั้นเลยไอ้เฮีย สมเด็จของมึงก็เป็นโจรเหมือนกันไอ้เฮียไอ้หน้าหีพวกมึงทำลายประชาชนที่เขาสู้มึงไม่ได้ไอ้ควายเดี๋ยวพวกมึงก็จิ๊บหายทั้งประเทศไอ้จิ๊บหาย ไอ้เหี้ย
เอานายยอดที่แบบว่าเออโดนเข้าใจผิด โดนใส่ร้าย ฉันเป็นคนกัมพูชา สายเลือดกัมพูชา สุภาพอ่อนหวานหายไปไหนแล้วล่ะ เอ้าถ้าแท้ปรากฏ อ้าวยอมรับมาตรงๆก็ได้ว่าเราเป็นคนเฮียนะเออ แค่นี้ใครๆก็เข้าใจได้ เข้าใจเปล่า
អើយចិត្តគឺជាកូនប្រុសតាំងចិត្តថាចេញនេះហើយខុសយ៉ាងណាពូអើយក៏ពុំគួរចេញមកប្តឹងគ្នាចចចចឌីចាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់ចចចចឌីចាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់ចចចចឌីចាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់។